ก็เป็นคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีด้วยครับ ก็หลังจากที่ เราไปเที่ยวกันมาพักผ่อนกันมาทางตอนสงกรานต์ครับผมก็รู้สึกว่า
พักผ่อน
หลังจากที่ผ่านมาก็ได้ไป พบปะครอบครัว แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะ ห่างหายจากการที่มาอีเวนต์
งานอีเวนต์
แล้วก็รู้สึกว่าอ่ะกลับมาหลังสงกรานต์มีงานคู่กันเลยก็น่ารักดีครับ
ครับ ครับ
แต่จริงๆก็เหมือนทำงานคู่กันอยู่เรื่อย
ก็ผมก็คือจริงๆพี่มิวเขาทำงานบันเทิงเป็นหลักเลยใช่ไหมครับเราก็จะแบบมีบางทริปหรืออะไรที่เราช่วยแบบ assist ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปกับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเผื่อได้ช่วยหยิบจับอะไร
ๆอืม
ใช่แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นงานพวกถ่ายแบบครับเป็นถ่ายพวกแฟชั่นที่ไปคู่กันครับ
อืม ครับ
งานคู่มีเยอะไหมคะที่ติดต่อมา
เยอะมี fan meeting ด้วย
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่ได้ตอบตกลงว่าจะอะไรยังไงดีครับผมเพราะว่าเหมือนตอนนี้ทางน้องเขาก็จะค่อนข้างไปทำธุรกิจ
ยังบริหารเวลาไม่ได้อืมใช่
แล้วก็ไม่งั้นเดี๋ยวแม่เขาจะด่าผมว่า
<laughs>
ชวนเนาะ
ไม่คือตุลจะ พักงานในวงการ
คือเอาเป็นว่าเหมือนคือตัวเรื่องบริหารเวลามาทำงานวงการอ่ะตุลยังทำได้ไม่ดีครับทีเนี้ยเราก็แบบมีภาระที่ต้องทำงานกับที่บ้านเยอะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่แบบว่าโหสำคัญในการทำโครงการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกบอกว่าถ้าบริหารเวลาได้เราจะรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เหมือนก็เฟดๆลงซีรีส์ก็ยังไม่พร้อมจะรับเลยเพราะว่าคือซีรีส์ติดต่อกันมาเยอะมากแล้วผมก็บอกว่าเออเราไม่สามารถบริหารให้ไปถ่ายได้ในขณะที่ทำงานประจำด้วยครับ
อืม
คือเราก็ยังเอาแบบว่าธุรกิจข้างนอกเป็นหลักก่อน
คือทำที่บ้านเป็นหลักเลยครับ
เขาได้ตังค์เยอะให้เขาทำเถอะจริงๆ แค่นั้นแหละ
เสียดายไหมอ่ะโอกาสเข้ามาเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะ มันแบบ แฟนๆรออยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เสียดายไหมคะ
ก็เดี๋ยวดูแบบเรื่อง ความเขาเรียกความเหมาะสมอะไรอย่างนี้ครับผมกับเรื่องการบริหารของตัวเองนี่แหละการบริหารเวลาว่าสามารถทำได้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าเล่นคู่กันอย่างเงี้ยได้ไหม
ก็
ก็
พี่มิวเขารอได้
ที่ติดต่อมาเป็นเล่นคู่กันเยอะเยอะมากเลยครับผม
อ๋อ
แสดงว่าตอนนี้ก็กำเนิดคู่จิ้นคู่ใหม่เป็น
แต่แค่
มิวตุลหรือตุลมิว
เขาเรียกว่าเป็นเรียกคู่จิ้นหรือเปล่า
เอ้ยเดี๋ยว
เรียกว่าอะไร
อย่าโชว์นะเริ่มนะเริ่มนะแป๊บนึง
ไม่ใช่คู่จิ้นแล้วเรียกว่าอะไร
หรือคู่จริงอะหรือคู่จริง
สถานะ แล้วเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไร
ไม่เรียกว่าคู่จิ้นแล้วเรียกว่าอะไร
คู่จิ้นมันเยอะแล้ว
เรา take สองได้ไหมเหมือนเ
ไม่ได้
ไม่ได้
มื่อกี้ไม่
ไลฟ์
แล้วไม่
ได้พูด
ไปแล้วไลฟ์ไปแล้ว
ได้แล้ว
คู่จิ้นเยอะแล้วเป็นคู่อื่นบ้างนะ
อ่ะคู่อะไรคู่อะไร
เป็นคู่อะไร
คู่อะไรดีคู่อะไรดี
คิดไม่ทันแล้วตอนนี้
เออ
เอาแล้ว
ช็อต
เป็นอะไรก็ได้พอโตแล้ว ปล่อยจอยคู่ปล่อยจอย
ไม่จะได้เขียนถูกไอ้คำว่าเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยมันเขียนยาก
อ่า เพราะหลายๆคนก็รอคำตอบอยู่
เป็นอะไรอยากเป็นอะไร
เป็นคู่ที่พัฒนาความสัมพันธ์
partner เป็น partner
ไปเป็น
มันยาวไปค่ะ
พัฒนามัน
ไปแปลสามารถไปเป็นอะไร
มันยาวไป
ไม่เป็น
ไปเป็น
ไม่เป็น
เป็นคนรู้ใจ สั้นละสั้นละกำลังดี
เอาเป็นคนรู้ใจกำลังดีใช่ไหม
อ่า
เป็น partner เป็น
ได้ไหมได้ไหม
เป็น partner เป็น partner
partner เป็น partner เป็น partner แล้วกัน
ที่ดี
อ๋อ
แล้วนี้ต้องเรียกว่าอะไรต้องเรียกว่ามิวตุลหรือว่าตุลมิวหรือว่าไงสำหรับคู่เรา
อยากมีภาษาไทยอ่ะ
ไม่จบไม่
ชื่อคู่เรา เหมือนกัน
ไม่จบ
Any terms ครับได้
Any terms เลยเหรอ
any terms anything
จริงๆตอนนี้คือรอระยะเวลาหรือรออะไรเอ่ยที่แบบจะแบบให้คำจำกัดความที่แบบชัดเจ
อ๋อเรื่องความละเอียดของความสัมพันธ์ใช่ไหมครับ
สถานะอะไรแบบเนี้ย เขาอาจจะร้อน
ขอละเอียดละเอียดกว่านี้เดิม
อ๋อ อากาศมันร้อน
<laughs> ใช่ครับช่วงนี้ร้อนนะ
มันหลังมันเฉยๆ
เริ่มร้อนเลยเหรอคะ
ครับ
เริ่มร้อนเริ่มร้อน
<laughs>
ก็คิดว่าเหมือน เขาเรียกว่า
ก็อย่างนั้นแหละ
อย่างนั้นแหละคืออะไร
อะ
อะไรก็ได้
ยังไง
ก็ต้องรู้กันแหละว่าคบกันแบบไหนครับ
ตูน มันเขียนยาก
เพลงหรือเปล่า
ไม่ต้องหาคำ
มันเขียนยาก
ไม่มาเพื่ออธิบาย
ไหนมา
มันเขียนยาก
ก็ partner ครับเป็น partner
เป็น partner กันแล้วกันเป็น
เป็น
partner
partner
partner ที่ดี
ที่น่ารัก
ตุลเคยเห็นสัมภาษณ์พี่มิวก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะกลับมาไหมคะได้เคยดูสัมภาษณ์
ก็ถ้าวันไหนที่แบบมีไม่ได้เรียนหนักเกินไปก็เห็นครับก็จะแบบ
แล้วเวลาที่เขาพูดถึงความรักพูดถึงแฟนอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงอะคะ
เราเขินไหม
ก็ ปล่อยจอยครับก็ <laughs> ผมแบบว่าเชื่อเลยแบบคือพี่มิวเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็รู้ว่าเขาอยากพูดอะไรเขาก็แบบว่าmanage ได้อยู่แล้วครับผมก็เลยรู้สึกว่าเราให้เคารพการตัดสินใจ
แต่แบบว่ามันมีอารมณ์แบบเขินไหมไม่หยอดหวานอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น feel แบบว่า
เขินเอยเขินเอย
เออเขินเอยเขินเอย
โทรคุยกันเขินกว่านี้อีกครับ
อ่า
เนี่ยเราก็พูดให้เขาถามอีกแล้ว
แปลว่าโดยปกติเวลาคุยกันเขาก็หวานแบบนี้เหรอ
ก็เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกครับ
นี
เราทั้งสองค่นใครติดใคร
นี่มัน
ทั้งสองคนใคร
ตอนนี้พี่มิวเขินไหม
อ๋อเหรอ
มิวเขินไหม
นิดนึงนิดนึง
ไม่แต่ก่อนหน้านี้มิวเวลาสัมคนเดียวจะแบบดูอันนี้กว่านี้
หรอเขา
ดูตอบแบบ
แต่วันนี้ดูแบบ
เรียกว่า
ดูตอบ
ดูนิ่งลงอ่ะ
คือเรื่องเก็บอาการ
เก็บอาการอะไรอ่ะ
วันนี้เก็บไม่อยู่
เก็บอาการ เก็บอาการดูคลิปรูปเราวันนี้
อ่า
เดี๋ยวดูไม่ขู่เขาเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นผู้ใหญ่ไง
ดูมีอะไร
เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่
แล้วก็แอคแอสกับผู้ใหญ่
อ๋อ
อ่า
ครับผม
แต่พอกลับมาครั้งนี้พอรับงานอะไรอย่างเงี้ยทาง ครอบครัวว่ายังไงบ้างคะ
ผมเหรอครับ ต้องตุนเหรอ
เรื่องครอบครัวเรื่องครอบครัว
เขา ถามตุลค่ะว่าแบบว่าพอกลับมาแบบรับงานอะไรอย่างเงี้ยทางครอบครัวว่ายังไง
คือครอบครัวก็ให้อิสระในการตัดสินใจอยู่แล้วนะครับก็ตั้งแต่เรื่องที่จะตัดสินใจไปเรียนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเชื่อว่าตุลเลือกได้หมดตุลแบบว่าเขาเชื่อใจ
อืม
แล้วก็
อ่า
อย่างเรื่องที่เรียนไปเรียนมาแล้วใช้ความรู้กลับมาทำงานเนี่ยอันนี้คือสำคัญมากกว่าผมก็รู้สึกว่าต้อง manage กับสิ่งนี้ที่จะเป็น growth ในอนาคตของเราไปด้วยฉะนั้นผมก็ให้ความสำคัญกับว่าเป้าหมายระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าจะ shifting มาทำหลายๆอย่างซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าเราได้รับโอกาสหลายๆทางมาเราก็ควรจะคว้าไว้อะไรอย่างเงี้ยคุณที่บ้านก็ไม่ติดเหมือนกันครับ
แปลว่าที่บ้านค่อนข้างเคารพการตัดสินใจ
ตั้งแต่เด็กใช่ครับดีคุณ
ทุกเรื่องไหมคะ ทุกเรื่อง
<laughs> ทุกเรื่องครับทุกเรื่อง support ครับที่บ้าน support หมด
พออย่างเวลาที่พี่มิวไปเที่ยวกับที่บ้านไปกินข้าวกับที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไง
เขาก็อยากรู้ว่าแบบโอ้โหระดับพี่มิวเขาทำงานอะไรแบบบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็จะถามว่าเป็นห่วงพักผ่อนพอไหมลูก
อ่า อ่า อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ <laughs> ประมาณเนี้ยครับประมาณเนี้ย
ครับ
พี่มิวไปเจอคุณแม่แล้วรู้สึกเกรง
แล้ว
พี่มิว
ไหมคะเวลาไปเจอครอบครัวของพี่จูน
มาเจอครอบครัว ตุลเราเป็นยังไงบ้าง
อ๋อผมครับเรื่องเป็นครอบครัวเหรอครับ
ใช่
จ้ะ
ก็รู้สึกว่าเหมือน ก่อนช่วงเวลาที่ได้มาเรียกว่าไปเที่ยวด้วยกันหรือว่าไปทานข้าวอะไรด้วยกันเหมือนเราทำความรู้จักกับทางครอบครัวเขามาสักระยะหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าความเกรงก็ลดน้อยลงมาเรื่อยๆ
เก่งไหมคะเวลาเจอตอนที่เจอพ่อแม่
เจอครอบครัวเขา
ถ้าครั้งแรกอะเกรงแต่ว่าไปเรื่อยๆคือต้องบอกว่าครอบครัวเขาน่ารักมากๆเรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายที่ได้อยู่
พ่อตุนดุปะ
พ่อตุลไม่ดุ
พ่อปล่อยจอยมาก
เรียกว่าตอนนี้คือ
แม่น่ากลัว
แสดงว่าตอนนี้
ครอบครัวเลย
เป็นคนในครอบครัว
แล้วครอบครัวแล้ว
ต้องถามครอบครัวเขาสิ
เป็นเหมือนคนในครอบครัวแล้วใช่ไหมคะเป็นเหมือนคนในครอบครัวใช่ไหมตอนนี้
ครับก็ไปมาหาสู่กันได้ตลอดครับ
ถามความข้างรักใครข้างรักบ้าง
รักอะไรฮะ
ข้างรัก
ความคลั่งรัก
moment ข้างรักใครข้างมากกว่ากัน
เวลารักอะไรเราก็เขาเรียกอะไร
เต็มที่
เต็มที่
เต็มที่กับความรัก
ครับ
พอๆกันละกันพอๆกัน
ครับ
ไม่สู้กันเลยเหรอหมายความว่าแบบ มิวมากกว่ามิวมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเราบับเรากลับไปตีกันทำยังไง อย่ายุแยงตะแคงลูก
บับกันอะไรแต่ว่าเมื่อกี้บนเวทีก็พูดว่าแบบโดยปกติตีกันบ่อยทะเลาะกัน
discuss กันเวลามีอะไรก็ตัดสินใจก็จะ ถามความเห็นกันละกัน
บนเวทีแซวๆเฉยๆ
อ๋อใช่ใช่ใช่
จะทะเลาะกันที
ปกติใครชนะ
ต้องบอกว่าเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเราจะไม่มีการ แพ้ชนะกันต้องบอกว่าการที่เรา discuss กันเพื่อให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าดีขึ้น discuss ได้แต่ถ้าไม่ดีขึ้น ต้องเว้น space ก่อนแล้วค่อยมากลับมาคุยกันใหม่
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องอะไรอะคะที่ต้องแบบ มาอ้าง
เรื่อง
เอาแบบตลกตลกไหมตลกตลกมีเรื่องตลกตลกเหมือนเขาเคยโกรธผมเรื่องที่ผมถ่ายรูปแล้วผมใส่แว่นตากันแดด แล้วเขาหาว่าผมไม่ตั้งใจหาว่าผมไม่ตั้งใจถ่ายรูป ไม่แต่ความจริงเขาไม่รู้เขาเห็นว่าแว่นมันดำไง แต่ว่าความจริงแว่นมันใส
มันจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ
ปกติก็
ก็นึกว่าแบบถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราตั้งเขาตั้งใจถ่าย
ถ่ายที่เป็นร้อยรูปเลยไม่ตั้งใจได้ไง
บอกให้นับก่อนเวลาถ่ายชอบแบบนับ
นับแล้ว
ไม่ชอบ
นับถึง10เลย1 2 3 4 5 10ค่ะ
พอหลังจากวันนี้ถ้าพี่เขียนว่าแฟนได้ไหม
เขียนว่าเป็นคนที่รู้ใจกันก็ได้
อาจจะโอเค
ใจเนาะ
ได้หนึ่ง step
จะไปที่ยักหน้านะ
เพราะว่าทั้งสองคนชอบดูดวง
มันก็ยาก
พอดูแล้วรู้ว่าเป็นคนยังไง ไปเรื่อยเลยอ่ะ
ดูดวงคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะดูดวง
ดูดวงคืออะไรอ่ะ
take สองได้ไหม
ไม่ได้แล้วมันไลฟ์สด
มิวคืออะไร
ก็แซวๆกันแบบคนรู้ใจกันมันรู้ใจได้ยังไงเอาไปดูดวงมาเลยรู้เป็นคนยังไง
แล้วยังไงคะตูนที่มิวบอกว่าคนรู้ใจได้ไหม
ก็รู้หลายเรื่องนะฮะ
ต้องทิ้งเหรอ
เราก็รู้เขาก็ต้องใส่ใจ
รู้เขารู้เรา
บอกไว้
ไปเรื่อย
มีอะไรนะ
สำหรับเราสองคนความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน healthy สำหรับเรา
โอ้ก็ ตอนนี้คือ healthy มากๆครับ คือรู้สึกว่าเหมือนพออยู่ด้วยกันแล้วเหมือนได้กำลังใจ แล้วก็ได้พลังงานบวกอยู่ด้วยกันตลอดเวลาคือไม่ว่าต่างฝ่ายต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วในการต้องไปทำงานมีปัญหานู่นนี่นั้น แต่พอได้มาอยู่ด้วยกันรู้สึกว่าเหมือนแบบสิ่งเหล่านี้มันสามารถแก้ไขได้ แล้วก็ทำให้สภาพจิตเราดีขึ้นเยอะมาก
เหมือนเจอคนรู้ใจอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็จะบอกให้คนรู้ใจได้ไง
อย่างก่อนหน้านี้ต่างคนก็ต่างออกงานแล้วก็ต่างพูดความในใจกันว่าประทับใจกันยังไงอะลองพูดกันต่อหน้าหน่อยว่า
คุณต่อหน้า
ปกติพูดอยู่แล้ว
ก็อย่างผมก็คือเห็นพี่มิวเป็นตัวอย่างในหลายๆเรื่องครับผมก็เวลาคนที่แบบแตกต่างกันมีมุมมองที่แตกต่างกัน เราก็สามารถเรียนรู้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ เขาเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้แบบ sharp มากอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ดีใช่ไหม
ดีดี sharp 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 มาก เราก็รู้สึกว่า มีหลาย ๆ เรื่องที่แบบเรา เขาเรียกอะไร intake เข้ามาปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเองได้ แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ดีครับ
โอ้โหตอบดีใช่ตอบไม่ถูกเลยเนี่ย ผมรู้สึกว่าเหมือนทั้งสองคน มีความเหมือนและความต่างกันที่ลงตัวครับ คือบางทีอย่างที่คุณบอกว่าผมเป็นคนช้ามาก แต่บางทีผมจะเป็นคนที่ตัดสินใจบางทีเร็วไปหน่อย ก็ต้องมีคนที่แบบ คิด หลาย ๆ ทางของเขาในการที่แบบช่วยคอยแบบ คอยตัดสินใจว่าเอ๊ะทางไหนไม่มีทางอื่นอีกไหมแล้วก็อาจจะใช้ระยะเวลาบางอย่างในการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น มันก็ทำให้เหมือนชีวิตเราดีมากขึ้นด้วยในการตัดสินใจ
เรียกว่าตั้งแต่แบบ รู้จักกันมันสมบูรณ์แบบมากขึ้นถูกไหม
ก็ค่อยๆเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น เพราะว่าถ้านับตั้งแต่รู้จักกันมา10กว่าปีแล้ว12 ปี13 ปีได้แล้วครับ สมัยนั้นยังนี่เลยยังเป็น น้องถาปัดแล้วผมเป็นพี่วิทวะอยู่
ผมเรียกพี่นิววิทวะ
อ่ะตอนนี้กฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านแล้วเราเป็นเรารู้สึกไงบ้าง
ครับ ดีใจดีใจมากๆถือว่าเป็นต่อไปนี้ทิศทางในเรื่องต่างๆ ของประเทศไทยเนี่ยจะไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น แล้วก็หวังว่า ทุกคนจะ happy กับชีวิตมากขึ้นในทุกๆทางเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ หลักๆก็เรื่องการคมนาคมตอนนี้นะก็คิดว่าไปในทางทิศทางที่ดีมากขึ้นแล้ว
ครับก็ผ่านร่างเหลือร่างสุดท้ายใช่ไหมฮะเหลือร่างสุดท้ายจากสวครับผมอย่างที่หลายๆคนน่าจะรู้กันมาว่าผมกับพี่มิวก็เป็น speaker เป็น supporter ด้านสมรสเท่าเทียมมาตลอดครับผม marriage equality แล้ว อันนี้คือจุดที่ใกล้ความเป็นจริงที่สุดแล้ว ผมก็รู้สึกดีใจที่หลายๆคนก็จะได้ใช้เขาเรียกอะไรอ่ะผลประโยชน์ดีทางกฎหมาย
ครับ
ที่ตอบโจทย์ได้ว่าแบบคนเราจริงๆก็เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเพศสภาพไหน ไม่ว่าจะความรักความแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมสุดท้ายก็เนี่ยแหละมันเป็นสิทธิพื้นฐานของคนที่เป็นพลเมือง
งั้นเอางี้ไหมถ้าสมมติว่า ร่างกฎหมายผ่านแบบ100% เราจะมาบอกว่าความสัมพันธ์เป็นยังไง
เออ
ทุกคนจะได้เชียร์เรื่อง
เดี๋ยวนะมัน
จะใช้เหรอจะใช้เหรอ
นะจะใช้เหรอพี่
จะได้เชียร์เรื่อง
จะใช้เลยใช่ไหมผ่าน 100% อ่ะ
มิวเปิดเองนะจะใช้เหรอ
ไม่หมายถึงว่าจะได้ช่วยกันรณรงค์เรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นช่วยกันเชียร์ให้มันผ่านมากขึ้น
นึกว่า
ไม่เพราะแบบว่า
นึกว่าจะทำให้ดูแบบเป็นตัวอย่าง
จะใช้สิทธิ์จะใช้สิทธิ์
ไม่
นึกว่าจะใช้สิทธิ์
ใช้
ว่าจะใช้สิทธิ์
เลย
ก็ถึงตอนนั้นค่อยว่ากัน
ตอนนี้รักกันเนาะ
รักกัน
ตอนนี้รักกันเนาะ
แต่ก็คือรักกันแหละเนาะ
รักกันแหละเนาะ
คุณคือช็อกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่ดีผม support
support กันโอเค
โอเค